พี่เก่กับเพื่อนก่อนเ,นเนลค่ะเลยกับนกักผู้เสิร์ฟเขาอกแบบเดิมเรื่องนี้ความน่าสนใจที่อยากจะมีโปรเจกที่เกิดขึ้นมามันเกิดขึ้นได้ยังไงยังทีค่ะซัมมิเรลค่ะเชิญค่ะคือคือเป็นเป็นโปรเจกที่ที่แครที่แคร์เขาเสียนแล้วก็เอามาเอามาเสนอครับเอามาเสนอแล้วก็โดยถ้าเป็นคนทําคนไหนอ่านเนี่ย <S <S ไม่ทำผมก็ว่า ตาเบลอแล้วฮะเพราะว่าทุกๆครั้งเนี่ยผมจะบอกน้องๆน้องๆเวลาไปไปสอนตามที่ต่างๆนะครับว่าว่าถ้าถ้าจะทำหนังเรื่องแรกเนี่ยให้ทำเรื่องที่ตัวเราเนี่ยรู้เรื่องมากที่สุดสนใจที่สุดแล้วพอแพรเขาทำเรื่องของเขาเองเรื่องของเขาเองเรื่องที่เขาเป็นลูกตำรวจอยู่แต่ตำรวจแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลาที่เขาเติบโตขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก ผมผมไม่เคยผมไม่เคยดูด,ดูหรืออ่านหรือว่าดาูมีคนมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องเหล่านี้ในชีวิตนี้เลยนะฮะผมก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแล้วแครเขาเขียนเป็นหนังรักนะฮะแต่ว่ารอบๆตัวของของเด็กผู้หญิงสองคนนี้มันมีทั้งปัญหาสังคมปัญหาครอบครัวมีเรื่องของความรู้สึกระหว่าง ระหว่างการความรู้สึกของของการเติบโตของเด็กที่เป็นคนในยุคนี้ฮะเพราะฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลเลยที่ที่ใครจะไม่ทำหนังเรื่องนี้ในฐานะของคนดูผมอยากดูมากครับพี่วันเองก็เห็นคลอยตามแบบเกมเลยนะคะตอนที่เห็นแบบซอที่ตัวคุณแพรเอามาให้เราดูใช่ค่ะก็อยากเห็นโลกในอยากเห็นโลกของแฟต์ตำรวจอยากอยากอยากรู้ว่าการเติบโตมาในแฟต์ตำรวจมัน มันเป็นยังไงเงื่อนไขของการที่แบบพ่อเราถ้ายังไม่กเกษียณเราก็จะอยู่ที่นี่ได้แต่ถ้าพ่อเรากรเกษียณเราต้องย้ายออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมีเงื่อนไขของของสังคมที่ไม่ได้เหมือนหมู่บ้านหรือคอนโดหรืออะไรมันมีความพิเศษของเขาอะค่ะแล้วพอสถานที่เนี้ยเป็นสถานที่ของการเติบโตขึ้นมาของเด็กผู้หญิงกลุ่มหนึ่งแล้วก็พูดถึงความรักของเขาสองคนโดยโดยพออยู่ในฝีมือกำกับของแคลที่พี่แบบ เรารู้กันอยู่แล้วตั้งแต่ทํางานกับคาตอนเด็กๆตั้งแต่เขาไปเขียนบทให้ที่ GDS หลายเรื่องอะคะ่ะว่าวันหนึ่งเขาก็จะเดินมาถึงจุดที่การเป็นพุ่มกับหนังเรื่องแรกแล้วเขาก็จะทําเรื่องความสัมพันธ์ของผู้หญิงแน่นอนคือเราคือเรารู้สิ่งนี้กันอยู่แล้วมันเป็นมันเป็นแบบเหมือนแคเรือผ่านของเขาเลย <c oughs> ว่าเขาจะมาอย่างนี้แน่ๆซึ่งเราอยากเห็นแล้วเราก็รอว่าจากทาซีรีส์ละและ้วก็นี่จะเป็นหนังเรื่องแรกเรายิ่งเขียนมาแบบหนังแห่งชีวิตจริงๆอะตอนพี่อ่านนีแบบ นี่มันแคร์เป็นนางเอกเลยเนี <laughs> <laughs> แน่แต่หมายถึงว่าแต่หมายถึงว่าแซวนะคะหมาว่าในเนื้อเรื่องจริงๆมันก็มีการแต่งเติมดัดแปลงไปแต่เรารู้ว่าโอเ้เขารักหนังเรื่องนี้ม,มากจริงๆเขาจะทําสุดชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ค่ะ <laughs> ซึ่งซึ่งโดยส่วนตัวครับที่ที่ผมชอบและอยากทําหนังเรื่องนี้มากอ่ะ <laughs> เพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นชาวคลองสาสเหมือนกัน <laughs> <laughs> คือเราก็เคย มาตรงนี้คือแฝดตํารวจเนี่ยมันจะอยู่หลังจะอยู่หลังที่ว่าการอำเภอคือเรามาทําบัตรประชาชนเนี่ยเราก็จะเห็นแฟดนี้อ,อยู่ครับแล้วเราก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากถือว่าก็เป็นการทําเพื่อชาวคลองศาล <laughs> <c oughs> คือพอมีใหญ่แล้วผมนึกว่าเป็นนักการเมือง <c oughs> <c oughs> ก็เป็นหนังเรื่องแรกแล้วก็ไงไงจริงๆคือแค่เป็นเหมือนนักเรียนหนังแล้วก็ได้ทําหนังเรื่องหนึ่งมันก็สุดยอดของชีวิตแล้วค่ะแล้วก็พอพอเรื่องแรกแล้วมันเป็นเรื่องที่มาจากตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยล้วก็มีประสบการณ์มีชีวิตที่ที่เราอยากจะเล่าอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะเาเรื่องมันเป็นชีวิตจริงของเรานาม่มาเป็นบทที่มเป็นหนัง้วคนดูในกลุ่มแมสดูได้ด้วย่แค่ทำากันบ้าน จริงๆก็ไม่ได้ห่วงตรงนั้นมากเพราะว่าเวลาสําหรับเวลาใครดูหนังเรื่องของคนอื่นอไรเงี้ยเราก็จะเหมือนกับเห็นตัวเองในหนังเรื่องต่างๆเหมือนกันนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทําเรื่องของตัวเองเราก็เป็นเด็กผู้หญิงคนนึงเหมือนกันแล้วก็คิดว่าจะ,จะต้องมีแบบเด็กผู้หญิงหรือใครก็ตามที่ได้ดูหนังเลยนะน่าจะแบบว่าอินกับหรือรีเลทกับเรื่องบางเรื่องในในหนังเราอยู่แล้วอะคะ่ะ าซอสมาเขียนเพมันก็จะต้องเป็นเรื่องในวัยเด็กของเราอะไรก็ก็ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะก็แอบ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 ยากเหมือนกันที่จะเหมือนกับคืออ่ะคือเรื่องจริงมันก็คือเรื่องจริงแต่ว่ามันก็มีการเติมแต่งมีการเหมือนกับทําให้มันเป็นสตอรี่เป็นมีคอนฟิกมีอะไรที่ที่ต้องเอามาอยู่ในหนังอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะก็มีความสับสนหรือว่า งงๆกับตัวเองเหมือนกันเวลาได้ทําอะไรเงี้ยแต่ว่ามีพี่พี่เก่งพี่วันที่คอยแบบว่าช่วยไ<ม>กด์แล้วก็ทําบทออกมาค่ะ<ม>ก็เลยแบบค่อนข้าง,าง<ม>ก็โอเคค่ะ,<ม>คะอยา่างในส่วนารแสดงนี่คือเราแบบจิ้มเองเลยนะคะว่าคนนี้อยากได้มาหรืออะไรจริงๆไม่ได้มีแบบในใจตั้งแต่แรกแต่ว่าเป็นการแบบเปิดแคสมากกว่าแล้วก<ม>็น้องๆก็ส่งมาแล้วก็เราก็เลือกคนที่ดีที่สุดอะค่ะแล้วก็เหมาะที่สุดกับบทอะไรเงี้ยซึ่งทั้งนักแสดงทุกคน ของเรื่องนี้ก็คือเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเหมาะแล้วก็เป็นเบสชอยของ <c oughs> ของทุก <c oughs> <c oughs> ของเรื่องนี้จริงๆค่ะค่ะถาา,ถาไมถึงเอาเอาผู้หญิงหน่อยมาทำไมถึงเป็นแบบเอิอเออ,เอ,อ,เอ,อกับแบเร่เบสช้อยแบบทำไมต้องเป็นกุ้งก็ก็อย่างเอ,อิอเอนอน่ะก็ก็พอเห็นเทปแคสก็รู้สึกว่าหูนี่น้องเขาไม่เคยเล่นอะไรม,มาก่อนจริงหรออ่ะเขาแบบว่ามีฝีมือการแสดงที่ ที่แบบน่าประทับใจมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ในเทปแคสแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วพอมาได้เจอตัวจริงก็แบบอุ้ยจริงๆน้องมันเด็กมากเลยนะแต่ว่าพอมาเป็นนักแสดงก็คือแบบว่าเป็นนักแสดงจริงๆเลยอะ่ะก็เลยแบบว่าประทับใจค่ะส่วนแฟรี่ก็เป็นนักแสดงที่มีความเป็นธรรมชาติสูงมากซึ่งเป็นสิ่งที่หายากในเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ค่ะก็รู้สึกว่าความธรรมชาติของแฟรี่มันเหมาะกับบ,บทน้องเจนในเรื่องมากๆก็ ก็เลยเป็นสองคนนี้พอเขามาอยู่ด้วยกันด้วยอะค่ะมันจะมีวันที่เอาสองคนมาดูเคมีเออพอพอเขามาอยู่ด้วยกันปุ๊บมันชัดเจนเลยอะว่าแบบเออมันลงตัวว่าโอเคเราเห็นตัวละครเราไม่ได้เห็นแฟรี่กับเอิร์นเอิร์นแล้วเราเห็นพี่แอนกับน้องเจนเป็นจริงขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะวยขนาดนี้แล้วเออเดี๋ยวไปหลงไปยังไงบ้างพี่ขอไปทางนี้ได้ค่ะ ใช่ค่ะเป็นภาพยนตร์แรกของพวกเราเลยค่ะรู้สึกว่าเป็นยังไงคะแบบหนูพี่แค่เขามองเห็นเราขนาดนั้นลึกแบบนั้นเลยเขินเขินเลยค่ะพี่แค่พูดใช่ขอบจค่ะขอบคุณค่ะก็หนูก็ตั้งใจมากเลยค่ะตั้งแต่ตอนที่แคสติ้งแล้วคือตั้งแต่ที่พี่เขาเหมือนส่งแค่บทย่อมาแค่ซีนเดียวหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยหนูหนูรู้สึกว่าหนูแบบ มีความแบบเหมือนชอบพี่แอนชอบเหมือนรู้สึกว่าผูกพันแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าไปผูกพันจากไหนนะคะเรารู้สึกว่าเราต้องเอามาให้ได้ค่ะต้องเป็นคนที่แบบอยากได้มากค่ะเหมือนกันเลยค่ะหนูตั้งแต่ดูเรื่องหนูแบบเฮเรื่องนี้น่าเล่นมากอยากเล่นสุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแล้วก็ดีใจที่ได้มาแบบเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้มากๆค่ะใช่ค่ะยากง่ายอยู่ไงบ้างสำหรับเราใลการเป็นแบบนี้เออการดีกันเลย สำหรับหนูมันก็มีทั้งยากแล้วก็ง่ายในยากในส่วนยากของหนูก็คือเป็นเป็นแบ็กกราวด์แบบของที่บ้านหรือว่าแบบการเติบโตมาในแฟลตเนี่ยค่ะก็ต้องมาทําการบ้านเพิ่มเติมว่าแบบเริงจริงแล้วน้องเจนโตมายังไงชอบอะไรแบบตั้งแต่เด็กๆเ,เลยแบบอ่ะไปโรงเรียนยังไงกับบ้านยังไงแบบทําเราทําละเอียดทัางทั้งเรเลยค่ะแล้วก็สำหรับหนูในส่วนที่ง่ายหนูรู้สึกว่าหนูกับน้องเจนเรามีความแบบคิดที่ค่อนข้างที่จะคล้ายคลกันแบบพอพอบท ออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็น้องเจนพูดแบบนี้หนูก็รู้สึกว่าเออเห็นด้วยแล้วก็รู้สึกว่าใช่ถ้าเป็นน้องเจนหรือถ้าเป็นหนูหนูจะคิดแบบนี้แหละอะไรแบนี้บบนนะคะ่ะมันก็มีความรีเลนแล้วก็ทําให้หนูเชื่อมกับน้องเจนไงนะะ่ายๆค่ะขอ้เอ่นอย่างที่บอกคะ่ะว่ามันจะไม่รอดแล้วคะ่ะคือพอตอนแคสติ้งใช่ไหมรู้สึกว่าเออเราเราโอเคนะแต่ว่าพอพอมาเวิร์กช็อปอะคะ่ะรู้สึกว่ามันทําไมถึงแบบว่าเหมือนยังไม่ทำไมคือเหมือนแบบ ตอนแคสติ้งนั้นความความความที่เราคิดว่ามันผูกพันนะมันหายไปไหนอะไรค่ะ mm hmm. พอมาเวิร์กช็อปแล้วก็เลยแบบกลับไปคุยกับตัวเองที่บ้านเยอะเหมือนกันนะคะจนก็เนี่ยแหละคะ่ะมีพี่แข่ช่วยแล้วก็พี่พี่พี่พนตัตตี้อะไรเงรี้ยก mm ็ hmm. พี่เอิร์ดก็ช่วยได้<ช>เยอะมากเลยะคะ่ะให้หนูลองอิมพลีวายส์ไปเลยอะคะ่ะเขาให้โจทย์มาแล้วก็อิมพลีวายส์ไปเลยจนพวกเราเป็นตัวละครนั้นจริงๆโดยที่เราไม่รู้เลยคะ่ะว่ามันมาตอนไหน mm hmm. <laughs> ็เลยรู้สึกว่าเออเราเราพอพอเขาบอกว่าให้เป็นพี่อ่านน้องเจนปุ๊บเราแค่มองตากันแล้วเราก็มันก็ไปเลยอะค่ะใช่ใใ้ามป่ใช่ค่ะเเป็นไปเรื่อยๆด้วยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าทําัากหนักมาตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นตื่นมาเขาทอะไรบ้างก็คือละเอียดทุกอย่างใช่แล้วกับใกล้ชของเราในเรื่องด้วยนะต้องมาเล่นด้วยกันต้องสื่อสารอารมณ์ในแบบอย่างนั้นอะไรอย่างเี้ย หนูรู้สึกว่าแบบสำหรับหนูกับอันเอินตั้งแต่หนูเจอกันอย่างที่ไม่แค่บอกคือเราตั้งแต่มาแมชเคมีค่ะหนูรู้สึกว่ากับอันเอินอ่ะหนูรู้สึกว่าเอ้ยทาไมรู้สึกว่าเราเราคิดกันได้ไม่รู้เพราะอะไรบางอย่างหนูรู้สึกว่าพอหนูเล่นกับันเอิญแล้วสึกเออรู้สึกคิดกับอันเอินแล้วก็รู้สึกว่าแบบอันเอินมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายกับหนูแบบพอเรารู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วแบบ ช่เราเราเข้ากันได้ดีเราแบบชอบกินอะไรเหมือนกันแล้วชอบพูดแบบว่าเหมือนเราร้องเพลงในใจแล้วพอพูดออกมามันก็เป็นท่อนเดียวกันนะคะโดยที่ไม่ได้นัดอะไรเนี่ยมันเป็นอย่างนี้บ<ช>่อยมากแล้วก็ครั้งแรกที่เจอก็รู้สึกว่าเหมือนเขาให้แคสกับหลายคู่ใช่ไหมคะแต่พอมันเป็นแฟนนี่แล้วเรารู้สึกว่าคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหนูรู้สึกไปเลย <S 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 อปบอกว่าจริงๆนะคะหนูไม่ได้โมไม่ได้โม้จริงๆ เจอเลยค่ะาตามกูเอาทพี่ทั้งหมดไายก็ได้ค่ะแม่แม่ตัวแม่จริง,รงยังไงกับเรื่องนี้คือก็มีทั้งบทที่ที่ตรงกับที่ไม่ใช่เลยนะคะก็คือความเหมือนก็คือตรงที่ว่าเป็นแม่จริงๆมีลูกแล้วก็เลยมีความเชื่อมโยง,ยงกับการที่เป็นแม่ได้แล้วก็มีความ มีความจัดแจงอะไรให้ลูกๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะแต่ไม่ไม่เหมือนตรงที่ว่าเราไม่มีคอมมูนิตี้แม่ๆแบบเหมือนในแฟลตอย่างเงี้ยค่ะคอมมูนิตี้แบบแม่บ้านอะแม่บ้านตำรวจหรือหรือการให้ยืมตังค์แล้วไม่ค่อยให้เงินใครยืมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่เหมือนเลยตรงนี้ใช่อันนี้คือเกบประกาศรเใช่ค่ะก็เลยก็เลยไม่ไม่ไม่เข้าใจความเป็นคอมมูนิตี้ของความเป็นใช่แม่ตำรวจเพราะเราไม่เคย อยู่แบบนี้ค่ะรวมๆกันที่กับแม่ทั้งหลายเพราะว่าเป็นคนทํางานใช่ไหมคะก็ทางานกับบ้านอะไรเงี้ยจะไ,ได้ค่อยไปอยู่ในคอมมูนิตี้เท่าไหร่ก็จะเรียนรู้เรื่องนี้เยอะพอสมควรแล้วก็เรามีลูกผู้ชายแต่ในเรื่องเนี้ยเราต้องมีลูกผู้หญิงลูกสาวก็ต้องทําการบ้านพอสมควรเหมือนกันตอนได้เวิร์กช็อปนะก็รู้สึกพีกกว่าตอนเล่นจริงอีกค่ะตอนตอนเวิร์กช็อปรู้สึก รู้สึกใช่มากรู้สึกอินมากเหมือนองลงเลยเนาะไม่รู้แค่จำได้แ่บใช่ครั้งแรกที่เข้าซีแล้วก็หูมันมาเองอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันยัเป็นลูกเราจริงๆนิมิตนะนิมิตก็เป็นลูกเราจริงจริงแล้วก็ผูกพัน์จริงๆพอได้ได้ได้เล่นกับเขานี่ค่ะก็เล่นกับเขามากที่สุดเล่นกับตองนิดหน่อยแอนนิดหน่อยแต่ว่าอยู่กับเจนเนี่ยเยอะที่สุดก็คือน้องแฟรี่ ก็ได้เรียนรู้จากตัวละครตัวนี้ไปพร้อมๆกับไปพร้อมๆกับทุกคน,นะคะใช่ค่ะคอยนะคะครับทัศน์ไทกับบทนึเรื่องนี้ครับก็ <ๆ S 3> เป็นอีกบทบาทหนึ่งถ้าสำหรับผมก็<ๆ>ก็ก็แอบยากนะครับเออ่ส่วนที่ยากที่สุดก็คือตอนเวิร์กช็อปนี่แหละนะครับคือถามว่าตัวละครนาตองมันห่างกับผมมากไหมมันถ้าจริงๆแล้วมันไม่ได้ ทิ้งกันมากอายุด้วยความคิดวยบุาณอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ห่างกันมากแต่ว่าความยากมันดันเป็นเรื่องที่ว่าสิ่งที่อะตองในภาพของผมพ่วมกับกับครูสอนเวิร์กช็อปอ่ะมันมักจะมาตอนที่ผมไม่ค่อยรู้ตัวเออมันทาจริงแล้วเหมือนกับพี่แค่จะพูดเรื่อยๆเลยว่าเฮ้ย hey, เนี่ยแบบนี้แหละเนี่ยอะตองเนี่ยอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นนะผมไม่รู้ว่าผมเป็นผมทําอะไรไปอเออเออช่นแบบผมยิ้มอะไรไบางอย่างก็ไม่รู้าแบบ เนี่ยอะตองทำได้ไหมเออผมก็ต้องมาเรียนรู้ว่าทำไม่ได้ผมก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเวลาที่ผมแบบทําทุกอย่างไปโดยธรรมชาติโดยที่ไม่รู้ตัวผมผมทําอะไรไปเออก็ต้องต้องมาเรียนรู้กันแล้วก็หาตัวละครตัวนี้ว่าอาตองในในในภาพที่เพราะว่าสําหรับผมแล้วอะผมรู้สึกว่านักแสดงที่สําคัญที่สุดก็คือต้องเป็นแบบ เป็นดินเหนียวที่ดีอย่างพ่วมกับอ่ะพ่วมกับต้องต้องพยายามเป็นอย่างที่พ่วมกับวาดภาพไว้ให้ได้ไม่ไม่ใช่พยายามแต่แบบอยากจะจะเป็นตัวนั้นให้ได้ก็ก็ก็เลยทำเวิร์กช็อปเยอะครับสุดท้ายก็ก็ออกมาก็รู้สึกว่าพอเราพร้อมในการถ่ายทําทีนี้ก็แค่ทุกอย่างก็เป็นเรื่องขององค์ประกอบแล้วครับการเข้าฉากกับแต่แต่ละท่านแสดงแต่ละท่านเลยซึ่งผมก็ต้องบอกว่าอย่างผมเข้าฉากกับทุกๆท่านเลยครับแต่อย่างน้องสองคนนี้ก็เยอะหน่อยก็รู้สึกว่า เออเป็นการทํางานที่มันค่อนข้างมันมันไม่ได้ว่าง่ายนะครับแต่มันเป็นการทํางานที่สบายเพราะแต่ละคนเหมือนผ่านการเป็นตัวละครกันมาแล้วอะ่ะเออแต่ละแต่ละคนแบบรู้สึกว่าผมเข้าไปแล้วเขาเป็นตัวละครแล้วเออมีเสน่ห์อ่ะออใช่ใช่อันนี้ผมพูดจริงๆแบบเล่นเล่นกัแบบแต่ละคนผมว่พาพออยาฉาแล้วก็แบบบางทีก็แบบเข้ากับแฟรี่ก็เสร็จแล้วออกมาคุยกับพี่แทรบ้างออกมายิ้มคนเดียวว่าเออแบบไอ,อตัว คนตีหรือว่าน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเข้าเข้ากับหรือว่าเข้ากับแซลี่อย่างที่พี่แคร์บอกอะอไอพีช่ชายเข้ากับเอิร์น e เนี่ย uh. เอิร์นเ e นี่ยดูเป็นเด็กนะแต่ตัวละครในเรื่องอะเขา oh. โตมากซึ่งพอเวลาเขาเข้าฉากอะเขาคือเป็น <Can S 1> เป็นอีกอีกร่างหนึ่งอะที่แบบเขาดูโต <c oughs> ก็รู้สึกดีใจที่ได้ได้มาทาได้มาเป็นตัวหนุ่มนี้ <c oughs> ใช่แล้วก็ <c oughs> ตัวละครตองเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีความซับซ้อนในเรื่องของภูมิหลังกับเรื่องแบ็คกราวด์ด้วย ซึ่งซึ่งก็ต้องอยากให้ติดตามชมว่าทําไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่แล้วไปมีผลของเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวละครอื่นอย่างไรบ้างค่ินพอพอเห็นภาพของความเป็นี่เีีีมรแบ้หเาจอหน้าเราจริงจริงมันอย่างนั้นคะจริงจไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นแต่ว่าเรา ทำจากประสบการณ์ของเราจริงๆและคนจริงๆที่มีความสัมพันธ์กับเหมือนเป็นเด็กผู้หญิงสองคนที่สนิทกันมากๆจริงๆแล้วมีความรักให้กันจริงๆอะค่ะแต่ว่ามันมากกว่าความเป็นแท่จะบอกว่าเป็นหนังยูริหรือเปล่ามันมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะมันมากกว่ามันมีชีวิตมีประสบการณ์มีเรื่องที่เราอยากจะพูดในหนังมากกว่านั้นนะคะอเอาเสื้อเช็ดได้ค่ะ <mm <mm> <mm <mm er> มันก็มีซีนหลายซีนะที่จะเรียกน้ำตาได้ก็คิดว่าน่าจะมีน้ำตาสักคนนึงก็ต้องมีสักซีนนึงอะที่ที่แบบว่าอินกับเรื่องอะไรอะค่ะค่ะแม่น้ำตาจะมาแล้วว่าความกลุ่มอะไอะไรก็คือเรื่องจำใครก็ไม่รู้ใช่ค่ะมีครบรถทุกอารมณ์แน่นอนค่ะก็เป็นผลงานภาพยนตร์ที่ แรแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆนะคะแล้วก็อยากให้มาชมแบบฝีมือการแสดงของน้องๆแล้วก็พี่ๆทุกคนแล้วก็รับรองว่าจะมีคุณค่ามีจุดประกายความคิดอะไรที่ที่คิดว่าคนดูน่าจะเอาไปพูดต่อแล้วก็ได้เอาไปแชร์ต่อแล้วก็ได้คิดอะไรที่ดีแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะขอสองสาวมาฝากพี่เลยค่ะ ก็ห้ามพลาดค่ะเรเกิลชั้นห่างระหว่างเราเพราะว่าเป็นภาพยนตร์แรกของพวกเราด้วยค่ะของอโปด้วยอโปก็ฝากมาค่ะก็เป็นที่ให้อโปบอกว่าให้หมอนอโปยืนอยู่ด้วยใช่เนี่ยอารีเวนให้เวนเยอะหน่อยอโปชอบเต้นอ้าวโอเคค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะไปดูค่ะอย่างที่บอกค่ะมันก็โฟกัสนะคะเรื่องของ ชนชัน้นฐานะโอกาสความฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บางทีเราอาจจะไม่ได้มองแบบว่าด้วยความที่หนูเป็นตัวละครตอนแรกหนูก็ไม่ได้มองอะค่ะแต่ว่าพอเราสเตปเอาออกมาแล้วก็เออใช่มันก็จริงอะ่ะแต่ละคนเราก็พอในโลกความเป็นจริงมันมีคลาสไม่เท่ากันจริงๆอะคะ่ะใช่ก็พวกเราก็อยากจะนําเสนอเรื่องนี้นอกจากนั้นก็มีทั้งเรื่องของครอบครัวเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆด้วยค่ะที่จะเป็นอุปสรรคให้กับ ทุกตัวละครก็ฝากทุกคนเอาใจช่วยตัวละครด้วยนะคะใช่ค่ะเรื่องนี้เรืเ่องนี้มีอะไรมากกว่าที่ทุกคนคิดแน่นอนฝากไปติดตามกันในภาพยนตร์วันที่6กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะคขอบ่มขอบคุณค่ณะ,คะ